พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความร่ำรวยเกิดจากการให้ทานและความเพียรพยายาม ดังนั้นการแผ่เมตตาเป็นเสมือนการให้ทานด้วยจิต เราไม่ได้ให้ทรัพย์ออกไป แต่เราให้ความปรารถนาดี ให้ความสุข ให้พลังงานบวก สิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นบุญที่ช่วยเปิดเส้นทางชีวิตของเรา การแผ่เมตตาคือการตั้งจิตอธิษฐานขอให้ตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ความเจริญ ปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง เป็นการขยายพลังความรัก และความปรารถนาดีออกไปโดยไม่มีขอบเขต เวลาเราสวดแผ่เมตตาให้ตนเองนั้น จิตใจจะอ่อนโยน มีพลังแห่งความสุข จิตที่เป็นกุศลจะสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึงเงินทอง โชคลาภ และโอกาสใหม่ๆ หลายคนอาจสงสัยว่าการสวดมนต์จะทำให้มีเงินทองขึ้นมาได้อย่างไร คำตอบคือ บทสวดไม่ได้เสกเงินให้เราทันที แต่บทสวดเป็นพลังงานทางจิตที่เปลี่ยนคลื่นชีวิตเรา คนที่แผ่เมตตาบ่อยๆ จะมีรัศมีเมตตาทำให้คนรอบข้างรัก ช่วยเหลือ สนับสนุน การงานการค้าขายจะมีคนมาอุดหนุน ผู้ใหญ่เมตตา เจ้านายเอ็นดู ลูกค้าไว้ใจ โชคลาภเสี่ยงดวงก็มีโอกาสมากขึ้น เพราะพลังบุญเปิดทาง สิ่งที่ติดขัดในชีวิต เช่น หนี้สิน ปัญหาธุรกิจ จะคลี่คลาย นี่คือเหตุผลที่ว่า สวดแล้วรวย เพราะเรากำลังเปลี่ยนจิตให้ตรงกับคลื่นแห่งความมั่งคั่ง บทสวดแผ่เมตตาให้ตนเองร่ำรวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ความเจริญ พ้นจากความทุกข์ ความโศก ความเสื่อมทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภอันประเสริฐ มีทรัพย์สมบัติหลั่งไหลมา ไม่พร่อง ไม่ขาด ไม่แคลน มีปัญญา มีเมตตา มีเสน่ห์แก่ผู้คน ทุกผู้ที่ได้พบเห็นจงเมตตาเอ็นดู เปิดทางให้ข้าพเจ้าร่ำรวย มั่งมี สีสุข ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก่อนเริ่มสวด ควรนั่งสงบ หายใจเข้าออกลึกๆ ทำจิตใจให้ผ่องใส ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออานิสงส์บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และที่จะทำในอนาคต จงรวมเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ แผ่ซ่านคุ้มครองจิตใจและร่างกายของข้าพเจ้า ให้พบหนทางแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง และความร่ำรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ สัพเพสัตตา สัพเพปุริสะ สัพเพมตา สัพเพภวะ สัพเพอริยะ สัพเพกุศลธรรมา ขอจิตวิญญาณของข้าพเจ้าจงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ขอให้ร่างกายนี้แข็งแรง จิตใจนี้สว่างไสว ขอให้พลังบุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำมาแล้ว ย้อนกลับมาคุ้มครองตนเอง ให้หลุดพ้นจากทุกโศก โรคภัย ขอให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สินเงินทองที่หาง่าย ได้มาโดยชอบธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีดวงปัญญา ดวงเมตตา และดวงโชคลาภ ขอให้ผู้คนทั้งหลายที่ได้พบเห็น จงมีเมตตาต่อข้าพเจ้า เปิดโอกาสให้การเงิน การงานการค้าขายการลงทุน เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ มั่งคั่งมั่นคง ไม่ขาดแคลน คาถาเสริมเมตตาร่ำรวย เมตัญจะสัพพโลกสมิง มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง สุขิโตโหมิ สุขีโหมิ ร่ำรวยโหมิ มั่งมีสีสุขโหมิ ธนะโภคังปริปูรณัง โสภควาพุทธัง ธัมมัง สังฆังคุ้มครอง ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยตลอดกาล ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง พ้นจากหนี้สิน ความขัดสน ความยากจน ขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ทั้งทางใกล้และทางไกล ทั้งที่คิดไว้และที่ไม่คาดคิด ขอให้ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อทุกลมหายใจเข้าออก
อานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาให้ตนเอง จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้เกิดสติปัญญาในการสร้างทรัพย์ เสริมดวงชะตา เปิดพลังบุญแห่งความเมตตา ดึงดูดผู้คนช่วยเหลือ สร้างแรงดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง โอกาส และความร่ำรวย ป้องกันภัยทั้งหลาย ทั้งคนคิดร้าย เจ้ากรรมนายเวร และอุปสรรคทางการเงิน ส่งผลให้สุขภาพดี อายุยืน ใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่ง ควรสวดทุกวันตอนเช้าหรือก่อนนอน ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ อธิษฐานด้วยความศรัทธา ควบคู่กับการทำบุญ เช่น ใส่บาตร บริจาคทาน ทำบุญลงศพ หรือปล่อยสัตว์ พูดดี คิดดี ทำดี จะทำให้บทสวดมีพลังทวีคูณ เวลาสวดให้ใช้จิตน้อมรับ เหมือนตัวเองอาบอยู่ในแสงบุญแห่งโชคลาภ บทสวดนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเชื่อ บวก ทำจริง เชื่อ สวดด้วยศรัทธาเต็มเปี่ยม ทำ ขยันทำงานสุจริต ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อเราทำงานและดำเนินชีวิตด้วยจิตที่เปี่ยมเมตตา เราจะเจอแต่คนช่วยเหลือ เกื้อกูล โอกาสทองก็จะหลั่งไหลมา เคล็ดลับการสวดให้ได้ผล หนึ่ง สวดตอนเช้า ก่อนออกจากบ้าน จะช่วยให้วันนั้นสดใส มีโชค สอง สวดก่อนนอน จิตจะน้อมบุญเข้าสู่ฝัน เกิดมงคล สาม แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่ติดขัดจะคลี่คลาย ทำให้ทางการเงินเปิด สี่ ทำบุญคู่กัน ใส่บาตร ปล่อยปลา บริจาคทาน จะทำให้บทสวดมีพลังมาก ห้า ภาวนาด้วยความรู้สึกจริง ไม่ใช่แค่ท่อง แต่ต้องตั้งใจแผ่ความรักให้ตัวเอง การเงินมั่นคงไม่ขัดสน มีโชคลาภทั้งเล็กและใหญ่ ได้รับการช่วยเหลือในยามคับขัน มีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คน สุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ตัวอย่างผู้ที่สวดแล้วชีวิตเปลี่ยน มีแม่ค้าบางคนสวดแผ่เมตตาก่อนออกตลาดทุกวัน จากขายได้น้อย กลายเป็นขายดีจนมีลูกค้าประจำ พนักงานบริษัทที่เคยถูกเจ้านายตำหนิ พอแผ่เมตตาให้ตัวเองทุกคืน จิตใจอ่อนโยนขึ้น เจ้านายกลับมาชื่นชม และได้รับโบนัสก้อนใหญ่ คนที่มีหนี้สิน พอหมั่นสวดแผ่เมตตาควบคู่กับทำบุญ อธิษฐานขอปลดหนี้ ก็มีช่องทางรายได้ใหม่เข้ามาอย่างไม่คาดคิด บทสวดแผ่เมตตาให้ตนเองร่ำรวย รวยจริงได้ แต่ความรวยจะเกิดจากพลังบุญ บวกพลังจิต บวกความเพียรรวมกัน ถ้าสวดแล้วทำดี รักษาศีล ทำงานด้วยความขยัน จะรวยเร็ว ถ้าสวดแต่ใจไม่ศรัทธา และยังทำบาป จะไม่ได้ผล บทสวดไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นเครื่องมือเรียกพลังบุญ ที่จะเปิดเส้นทางให้เรารับโชค รับโอกาส รับความมั่งคั่ง